สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ในโซนรถกระบะนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นศูนย์รวมรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะคะ เป็นแหล่ง ใหญ่เลยนะคะ มีสต็อกรถให้ลูกค้าเลือกนะคะมากถึง 350 คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่ในโซนรถกระบะกันนะคะ คันนี้นะที่จะพามาชมนะคะจะเป็นกระบะ 4 ประตู Prerunner นะคะเป็นกระบะยกสูงปี 2018 นะตัวนี้จะได้โฉมหน้าหล่อนะคะหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าโฉมหน้าล็อกโคนะคะคันนี้เป็นรุ่น 2.4e นะคะเป็นตัวรองท็อปในเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะสำหรับราคาขายนะคันนี้จะอยู่ที่ 649,000 บาท นะคะ 649,000 บาทลูกค้าไม่มีประวัติแบ็คลิสต์นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยววันนี้พาไปชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสีขาว นะในโฉมหน้าหล่อนะคะตัวกระจังหน้านะคะด้านในนะคะจะเป็นวัสดุ piano black นะคะเป็นวัสดุดำเงานะเพิ่มความหรูหรานะคะในส่วนของกรอบด้านนอกนะคะจะเป็นกรอบโครเมียม นะด้วยพร้อมด้วยโลโก้ของ Toyota นะที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนของไฟคู่หน้านะคะตัวนี้เป็น 2.4e นะคะไฟหน้ายังเป็นตัวของ multi reflector นะคะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนมีไฟเลี้ยวนะคะติดตั้งมาอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย นะคะสำหรับในส่วนของด้านล่างนะคะจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้า นะคะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าอันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว สำหรับในส่วนของด้านข้าง นะคะตัวของล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยนะคะ เป็นแม็กอลลอยแท้โรงงานนะคะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/65 R17 นะคะ คันนี้ เป็นยางปี 2021 นะคะ เป็นยางปี 2021 เลยได้ยางใหม่ๆแบบนี้ไปนะคะตัวเนื้อยางต่างๆเนี่ยไม่มีแข็งแน่นอนนะคะร่องลายเหลือลึกๆเลยนะคะในส่วนของ ภายในซุ้มล้อนะอยู่ในสภาพเดิมนะคะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกถอดนะคะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะลูกค้า สำหรับในส่วนของบันไดข้างนะสำหรับตัวกระบะยกสูงนะคะอันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะตัวของกระจกมองข้างเนี่ยเป็นครอบนะครอบโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะติดตั้งมาเนี่ยอยู่ใน กระจกมองข้างอยู่แล้วนะคะมือจับเป็นโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะคะรุ่นนี้นะมีการติดตั้ง Carry Boy มาให้ นะเฉพาะ Carry Boy เนี่ยไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทอยู่แล้วนะตัวนี้ นะคะสำหรับ Carry Boy รุ่นนี้นะคะจะมีในส่วนของไฟเบรกนะอยู่ด้านบนด้วยนะคะ นะแล้วก็ด้านท้ายของฝากระโปรงนะคะนี้ติดตั้งจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะในส่วนของโลโก้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะอยู่ในตำแหน่งเดิมๆไม่มีการแกะนะคะ ตัวของมือจับเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีกล้องส่องภาพขณะถอยติดตั้งมาให้นะในส่วนของ กันชนท้ายนะเป็นโครเมียมนะคะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานนะคะนิดเดียวนะคะตัวนี้สวยๆแบบนี้นะคะภายในนะคะให้ดูภายใน Carry Boy กันนิดนึง นะตัว Carry Boy ตัวนี้ติดตั้ง Mac Liner ให้นะคะมี Mac Liner มาให้แล้วก็ ตัว Mac Liner เนี่ยแทบจะไม่มีรอยนะของการขนบรรทุกสิ่งของเลยนะคะตัว Carry Boy เนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะไม่ต้องกังวล ลูกค้าที่กลัวจะเจอรถชนหนักรถพลิกคว่ำนะอันนี้เราการันตีให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะว่าไม่มีนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างสำหรับนะคะภายในนะของตัว ห้องโดยสารนะจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็มีสีเงินเมทัลลิกเนี่ยตกแต่งไว้นะแล้วก็ตัวของพนักวางแขนเนี่ยเป็น ผ้าบุนิ่มแบบนี้นะคะเป็นผ้าบุนิ่มแล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุ piano black นะคะด้านล่างนะคะจะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูปนะมีช่องวางขวดน้ำให้แล้วก็มีช่องใส่เอกสารให้นะคะแล้วก็มีลำโพงติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะตัวนี้นะเป็นเบาะผ้า นะนั่งสบายนุ่มนะคะแล้วก็ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็นเบาะ ISOFIX ด้วยนะสามารถล็อกนะพวกคาร์ซีทเด็กได้นะคะตัวของเบาะเนี่ยสภาพดีมากๆนะคะไม่มียุบไม่มีย่นนะตัวผ้าเนี่ยไม่มีรอยขาดนะคะไม่มีแบบ ตำหนิเลยนะต้องเรียกว่าสภาพเบาะนี่มาแบบ เนียบมากๆนะแล้วก็ในส่วนของพนักวางแขนเองนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้าบุนิ่มแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ นะสำหรับในรุ่นของ 2.4e นะคะจะไม่ได้มีตัวช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะคะแต่ว่าความเย็นเนี่ยทั่วถึงแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของ หลังเบาะคู่หน้าเนี่ยจะมีกระเป๋าสำหรับใส่เอกสารนะคะ มีช่องใส่เอกสารมาให้ แล้วก็มีตัวของที่คล้องนะ ที่แขวนของนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะ สภาพเบาะเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับนะที่เป็นรถยกสูงแบบนี้นะจำเป็นต้องมีมากๆเลยนะ เวลาขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายนะ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อนะคะ สำหรับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะคะฝั่งคนขับ นะจะมีในส่วนของกระจกหน้าต่างทั้ง 4 บานนะคะฝั่งคนขับเป็นปุ่มกดออโต้นะ central lock ล็อกกระจกมีให้นะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ นะคะ แวะมาดูนะคะในส่วนของหัวน็อตนะโครงสร้างด้านข้างของรถกันบ้างนะคะ เดิมๆแบบนี้ ไม่มีการไขนะหัวน็อตทุกจุดเนี่ยไม่มีการไข นะตัวเพจนะเป็นพลาสติกนะคะสำหรับรุ่นนี้นะจะ กันรอยนะอันนี้อยู่ครบเลย ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะ นั่งสบายมากๆนะสำหรับเบาะรุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ สภาพเบาะดีนะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะคะถือว่า เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือผ่านการขับขี่มาแล้ว มันต้องมีบ้างนะแต่ว่าไม่มีขาดนะผ้าไม่ขาด นะคะ ตัวเบาะฟองน้ำภายในเนี่ยไม่ได้ยุบ นะในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย ยูริเทน นะตัวนี้เป็นยูริเทน4ก้านแบบนี้นะโลโก้ของ Toyota ที่เป็นโครเมียมติดตั้งให้ แล้วก็เป็น multifunction 1ฝั่งด้วย นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ 2.4e นะคะ ก็ออปชั่นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวอัมพาลองสตาร์ทรถชมกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านะจะได้นะรถไมล์นะคะ 127,924 กิโลเมตร นะคะ อันนี้ไมล์แท้นะไม่มีการกรอไมล์นะคะ เราการันตีทุกคันเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะเปลี่ยนตัวเครื่องเสียงนะคะเป็น Pioneer มานะหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะแต่ว่าตัวของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้ไม่สามารถใช้ได้นะในส่วนของ โหมด สำหรับเครื่องเสียงต่างๆนะเพราะว่าเปลี่ยนนะในส่วนของเครื่องเสียงมานะคะ ตัวนี้นะสามารถเชื่อมต่อมือถือได้เลย ในส่วนของแอร์นะคะจะเป็นแบบมือปรับหมุนแบบนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเปิดน้ำยาแอร์แค่นิดเดียวนะคะเย็นเลยนะในส่วนของด้านล่างนะจะมีในส่วนของpower outlet ให้นะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้ชมกันนิดนึงนะคะ ตัว power outlet เนี่ยมีมาให้ถึง 2 ช่องด้วยกันนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะแล้วก็ฝั่งคนขับนะมีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของ นะช่องใส่เหรียญด้านหน้านะอันนี้มีให้ช่องวางแก้วน้ำนะ2ตำแหน่ง Eco Mode Power Mode นะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได นะคะมีช่องวางมือถือนะหัว เกียร์ขออภัยค่ะเบรกมือนะตรงนี้นะในส่วนนี้จะเป็นหุ้มหนัง นะคะแล้วก็ในส่วนของ พนักวางแขนนะเป็นผ้าบุนิ่มนะคะเดินตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้ นะสามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องเก็บของได้นะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะจะมีช่องนะเก็บของ นะด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับ เก็บ เอกสารก็ได้นะหรือ นะบางท่านเนี่ยจะเอาไว้เก็บพวกเครื่องดื่ม นะพวกเครื่องดื่มเพราะว่าในช่องนี้นะคะจะมีในส่วนของช่องนะปล่อยความเย็นนะคะที่มาจากแอร์เนี่ยสามารถปล่อยเข้ามาในกล่องนี้ได้นะบางท่านใส่พวกเครื่องดื่มเย็นไว้นะคะรักษาอุณหภูมินะเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยบางทีเราอยากดื่มน้ำเย็นนะแต่ไม่อยากจอดแวะบ่อยๆนะสามารถใส่ในกล่องนี้ได้นะในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นตัวของลิ้นชักปกติเลยนะคะสามารถเก็บของได้ตามปกตินะคะ Revo นะคะถือว่าทำมาตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับ ผู้ขับขี่เนี่ยนั่งสบายนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นรถยกสูงแบบนี้นะคะ มองเห็นนะคะวิสัยทัศน์การมองเห็นเนี่ยค่อนข้างไกลนะเวลาขับขี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะขับง่ายนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะคะเดี๋ยวอั้มพาไปชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ากันค่ะมาชมกันต่อนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนนะคะตัวนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะตัวของสติกเกอร์นะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะซีลโรงงาน นะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะแล้วก็หัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกไข นะคะสภาพเดิมๆนะด้านข้างนะจะมีตัวแผ่นเพจนะที่ระบุเลขเครื่องเลขตัวถังไว้นะคะมีสัญลักษณ์มก.ติดอยู่ครบเลยนะคะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะคะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาอยู่ในสถานะที่เป็นวงสีเขียวแบบนี้นะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลย นะไม่ต้องกังวลนะสำหรับรถของเพชรยนต์นะคะเราดูแลนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะแล้วก็มีการรับประกันหลังการขายนานถึง30วันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องนะก็แห้งนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะรอยสีมาร์กโรงงานนะคะพวกนี้ยังอยู่ชัดเจนนะคะไม่มีการดัดแปลงนะคะไม่มีการแก้ไขนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เด็ดขาดนะคะ นี่สีมาร์กนะคะ สามารถนะคะเข้ามาดูรถจริงได้นะคันนี้ 649,000 บาทนะคะเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง นะใส่หลังคาแคริบอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้น่าใช้งานมากๆนะคะลูกค้าเครดิตดีนะสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะแล้วก็ยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดอีกด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะรีบกันนิดนึงนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงกระทั่งวันที่ 12 เมษายนนะคะ 2565 นะมีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะคะลูกค้านะไม่ต้องจ่ายนะในส่วนของค่ารถสไลด์เลยนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0888947474 อั้มเพชรยนต์นะคะยินดีให้บริการนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสวยๆรถเข้าใหม่นะคะของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเป็นกำลังใจให้อั้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ